สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Edith นะครับผมในตำแหน่งของ อี พี เลนนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Edith ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง Edith นะครับผมแต่ก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปดูคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Edith ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Edith ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับผมนั่นคือหวานหวานนะเพราะหวานหวานเนี่ยเป็นนักยิงที่ค่อนข้างปวดนะครับไหนจะมี damage ที่แรงนะครับแถมเข้าถึงตัวได้ค่อนข้างยากด้วยนะครับเนื่องจากมีทั้ง passive นะครับแถมยังมี skill สองนะครับที่สามารถล้าง ซี ซี ได้ด้วยนะไหนจะมี skill ซี ซี อย่าง skill หนึ่งอีกนะครับและตัวละคร Edith เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้ไวอะไรขนาดนั้นนะครับทำให้การที่ Edith เนี่ยจะ ซี ซี ใส่หวานหวานได้เนี่ยก็ค่อนข้างลำบากนะครับแต่ไม่ใช่ว่า Edith เนี่ยจะ ซี ซี ใส่หวานหวานไม่ได้เลยนะครับต้องบอกว่าได้นะมันก็ต้องมีจังหวะนะครับหรือไม่ก็ต้อง combo กับ flicker เอานะตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Edith ได้นะครับผมให้คารีเลยนะเพราะว่าตัวละครคารีเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นตัวละครละลายแทงชั้นดีเลยนะแล้วก็ยังมี skill สองนะครับที่สามารถรักษาระยะห่างจาก Edith ได้ด้วยนะทำให้ Edith เนี่ยเข้าถึงตัวคารีไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ skill สองคารีเนี่ยจะเอาไว้ถอยก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไว้ตามก็ได้นะต้องบอกว่าเป็นนักยิงที่ค่อนข้างน่ากลัวนะสำหรับสายแทงนะหรือว่าตัวหนาๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Edith ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง Edith นะครับไอเทมที่ไว้ป้องกันชิ้นแรกนะครับโล่แห่งอาเทนาเกราะโชติช่วงและต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้แก้ทาง Edith นะครับผมไอเทมที่ไว้แก้ทางชิ้นแรกนะครับง้าวทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คาถาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Edith ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทาง Edith นะครับผมเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมตอนนี้ตัวละครฝ่ายตรงข้ามนี่ ซี ซี ค่อนข้างน่ากลัวนะเพราะว่าเขามีทั้งไทเกียวนะครับแล้วก็มีลูบี้ด้วยนะแต่ทีมเราเนี่ยก็ไม่ได้ ซี ซี น้อยขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ป่าเราเริ่ม buff ส้มนะไปจบเลนทองครับ
友人の記憶を鮮明に覚えてる。
ส่วนผมยืนเลนชนกับลูบี้เขานะ อ้าวแล้วลูบี้มาตัดคลิปหลังป้อมเลยสงสัยน่าจะรีบไป gank นะครับ
どんなに離れていても
เดี๋ยว flick ด้วยอย่างนี้เราคุ้มแล้วนะ
家族は絆でつながっているって父さんが言ってたわ。
ได้ฟิกเข้ามานะครับ พยายามอย่าโดนต่อเลือดเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวเต่าเกิดนะครับ ลูบี้เขาก็พยายามต่อเลือดเรานะ
私の家は遥か遠くの彼方。
แยกย้ายครับ ไม่เน้นสุดนะ ตอนนี้ป่าเขาอยู่บัฟส้มนะครับ
人間の感情はどこまでも美しく、魅力的だわ。
พยายามคอยมอง minimap ไว้ด้วยนะ เพราะว่าอยู่เลนคนเดียวเนี่ย ถ้าเราไม่ได้มองเนี่ย อาจจะโดน gank ได้ง่ายๆนะครับ เอาไปจบเลนบนเหมือนกันครับ ข้างล่างก็โล่งนะ
この年の女の子はみんな可愛い服が大好きみたいね。
เขาเปลี่ยนมาเลนกลางแล้วนะครับ ผมต้องออกตัดเลือดก่อนนะตอนนี้ เพราะว่าเจอรูบี้ครับ ตอนนี้รูบี้หายแล้วนะ ไม่รู้ว่าไปไหนครับ
たまに思うの。
รูบี้เขาเอาปูอยู่นะ
ただの女の子だったらって。
อื้อหือกะจะแย่งสักนิดนะ เต่าใกล้เกิดครับ มารับเพื่อนก่อนนะ
フィラックスも疲れてきたみたい。早く
กูชอนเรายังอยู่เลนบนนะเนี่ย ไม่รู้ว่ามาทันหรือเปล่านะครับ แต่กูชอนเรียกรวมเต่านะ รูบี้เขาไปเลยครับ เลเวลยังไม่สี่นะ รีบเปิดเลยนะครับ
敵接近中。フィラックス。
ยกได้สองเพื่อน ตาเวียเสียฟิกนะ โอ้โห แต่หนืดเหลือเกิน ซีซีเขาแน่นจัดนะครับ ผมไม่ได้เดินเลยผม แต่เพื่อนเราน่าจะต่อได้นะครับ เพราะว่าเขาโลกันหมดแล้วนะ ได้หมดไหมเพื่อนตรงนั้น โอ้โห อย่างสวยครับกูชอน จังหวะอย่างดีนะ เล่นจนเกนเจอร์มาข้างล่างนะครับ แต่ถือว่าคุ้มนะ เราได้ไปสี่คนเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เต่าก็ตามนะ เพราะกูชอนเขาเพิ่งลงมาจากข้างบนนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเขารีบเปิดเต่าเลยนะ ก็เลยได้เต่าไปครับ
この世界を築かなくちゃね。
พอดโลนะ ศัตรูหายหมดนะครับตอนนี้ ตาเวียอยู่กลางครับ
安心して、
เอาบนสองนะ
役目はちゃんと果たすわ。
แล้วขอได้ไหมปูตัวเนี้ย
いつかまた、
ป่าเขาอยู่บับส้ม
父さんと会える日が来ると信じて。
แล้วก็เล่นค่อนข้างสบายนะ ถ้าไม่โดนกดดันอะไรมากนะครับ แต่เยรูบี้
海の生き物たちの匂い。
แล้วได้ไหมซาเวีย
好きじゃないけど、
โอ้โห แล้วได้ซาเวียด้วยครับ
父さんはとても気に入ってたな。
ตู้อยู่อยู่บนนะ เราก็ตัดคลิปหลังป้อมสบายครับ
魔人ども、
เจ็บแทนนะรูบี้อย่างนี้
どこに逃げても無駄よ。
ผมเคลียร์คลิปได้ก่อนเขานะไปเต่าได้ก่อนนะครับ มาเต่าแล้วเพื่อน แล้วสู้โยกเขารีบเปิดอีกแล้วนะ ประตูเราโลนะครับแต่มีฮิวไง งั้นโดนคอร์สครับ
たまに思うの。ただの女の子。
มาเยอะนะ รูบี้หลังเพื่อน สวยครับ เหลือคนเดียวครับไทเกียวแต่ระวังเขาถ่ายนะ
今の古の記憶も鮮明に覚えてる。
อ้าวเรียบร้อยแล้วเขาทำท่าเหมือนจะถ่ายนะไทเกียว แต่ดีนะเรางัดได้ก่อนนะครับ แต่สู้โยจะมาเก็บบัฟครับ
海の生き物たちの匂い。好きじゃないけど、
โอ้โหไม่ได้สู้โยยังได้นะครับ
父さんはとても気に入ってたな。
รูบี้เขาเกิดแล้วนะอยู่กลางนะครับน่าจะไม่ได้ป้อมนะ
いつかまた、
เพราะเราเป็น Edith ด้วยนะครับตีป้อมไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะถ้าไม่ลงจากหุ่นนะครับเราไม่ต้องรีบก็ได้นะค่อยๆเล่นนะครับ
父さんと会える日が来ると信じてる。
เกมมาดีนะตอนนี้
アンブッシュには気をつけて。安心して、役目はちゃんと果たすわ。
งัดไปทีครับ เราก็ต้องระวังไทเกียวเหมือนกันนะเผื่อเขาเล่นเลยนะครับ ยังไม่อันติครับไทเกียว
どんなに離れていても、家族は絆でつながっているって
และซูโยเหมือนจะลงข้างล่างนะครับ
父さんが言ってたわ。
ศัตรูเขาอยู่กลางกันสามคนนะพอตายหนึ่งนะครับ ไม่ให้ตีป้อมง่ายๆอยู่แล้วนะครับ โอ้โหแล้วงัดไม่โดนไงผมเขาเรียกว่าวืดสอง skill เลยนะครับ ตู้โยหายครับ กลับไปกลางนะ
魔人ども、
งั้นเราน่าจะได้ป้อมครับ
どこに逃げても無駄よ。
เราจะค่อยๆตีนะไม่รีบใช้ ulti นะครับเพราะว่ารูบี้เขายังไม่เกิดเนี่ยน่าจะได้ชัวร์นะ แต่รูบี้มาช่วยสู้โยครับ buff ม่วง เราได้เข็มขัดแล้วนะ กำลังไปช่วยเพื่อน ไม่ได้เดินนะรูบี้เอารูบี้ก่อนไหมดีนะยังโดน skill สองไม่งั้นสู้โยเขาอาจจะรอดได้นะครับ เก็บนะคอสเพราะมากันต่อไม่ไหวนะครับเพราะว่ากลัวโดนปิดนะแล้วก็ป้อมคนเดียวยาวๆครับ สู้โยตุยนะยังไงก็น่าจะได้เต่านะครับถ้าไม่โดนซาเวียยิงล้านมาก่อนนะ
美しく魅力的だわ。
ยังไม่รีบเล่นนะถอยก่อนดีกว่านะครับ จริงๆต่อเลือดรูบี้เขาได้นิดนึงนะแต่ก็กลัวเขาจะมากันหมดนะครับ เพราะว่าถ้าไทเกียวล่องหนมาเนี่ยยังไงเราก็ไม่ไหวนะ
和な世界を築かなくちゃね。
และเหมือนคอสจะไม่น่ารอดนะครับเล่นบน เรียบร้อยครับคอสไปก่อนเลยนะ
この年の女の子は
ตุโยกับรูบี้อยู่กับเรานะครับ
可愛い服が大好きみたいね。
แต่ไม่รู้ว่ากลับไปยังนะ ระวังครับเลนกลาง เจอรูบี้แล้วครับตุโยเคคีปตัดนะ
Launch attack! Your team destroyed a turret.
ตักได้นะ โอ้โหบัฟเกิดพอดี แต่กูชยอนได้ครับ
Legendary!
งั้นเราก็ไหลป้อมต่อนะ
私の家は、はるか遠くの彼方。
ตอนนี้รู้สึกว่าได้ตีป้อมเยอะจัดนะครับทุกทีเล่น อี พี จะได้แก๊งบ่อยนะ ออกกันเวทมาสักชิ้นหนึ่งครับ
懐かしい我が家に帰りたい。
โอ้โหแล้วรูบี้มากันบ้านลึกเกินนะครับไม่รอดนะ
早く平和な世界を築かなくちゃね。
ต้องบอกว่าเงินตอนนี้คือค่อนข้างเยอะกันแล้วนะครับ และเกมเรานี่นำจัดเลยนะ คิวไปยี่สิบสามคนแล้วนะครับทั้งทีมนะ
人間の感情はどこまでも美しく、魅力的だわ。
แล้วจะมาการหรือเปล่าซาเวีย แต่ไทเกียวนี่เราก็ไม่สู้เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าโดนรวบไปนี่เกมจะพลิกเอาง่ายๆนะครับ
たまに思うの。
เอารูบี้จ่ายฟิกเลย
ただの女の子だったらって。
แต่เหมือนไทเกียวจะมาอันติไม่ทันนะครับ หรือว่าอันติใช้ไปแล้ว โอ้โหกูชอนเล่นคนเดียวเลย แล้วกูชอนออกมาได้ด้วยนะครับประเด็นต้องบอกว่ารอดเฉยนะ หลอดเลยก็ได้ครับอย่างนี้เพราะว่าศัตรูไม่น่าจะออกจากบ้านแล้วนะ ถึงออกมาก็ยากครับ
安心して。役目はちゃんと果たすわ。私の家は、
แต่ซูโยมาหรือเปล่า
はるか遠くの彼方。
คอสกับไทเกียวคือไม่มาแล้วนะ ยืนอยู่เลนล่างเลยนะครับ ซาเวียอันติเช็คช้าไปหน่อยนะครับ
リラックスも
ตอนนี้ระวังไทเกียวล่องหนมานะ
早く終わらせちゃおう。
มีโอกาสที่เขาจะพลิกไฟได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าเขาจะเล่นไม่ได้นะ แล้วเขาเลือกเปิดเลยครับ ได้สองครับ
どんなに離れて家族は絆でつながっている。
แล้วเราได้มาก่อนสามคนเลยครับหลอดยังไม่มาเลยนะ
お父さんが言ってたわ。
ต้องบอกว่าเมื่อกี้ไทเกียวเขารีบเปิดเกินไปนะครับ สวยครับกูชอนแลกคอในบ่อเลยนะ โอ้โหงานไม่โดน เรียบร้อยอดได้ซูโย โทษทีเพื่อน
海の生き物たちの匂い。
ศัตรูเกิดหมดแล้วนะครับ รูบี้อยู่กับผมนะ
生が建物
โหและน่าจะจบไม่ได้ครับ เยนเจอร์ไปอีกคนถอยก่อนก็ได้นะถ้างั้น
魔人ども、どこに逃げても無駄よ。
แล้วเขากันบ้านกันหมดครับเหลือสู้อยู่มาตีบัฟส้มนะ ยังไม่มาใช่ไหมถ้ายังไม่มาผมเล่นกับสู้โยได้นะ มีคอสมาคนเดียวครับ
大化の怒りよ。
สวยครับได้คอสนะ แต่เย็นไทเกียวอย่าเพิ่งอันติใส่ผม และเหมือนกูชอเราจะเล่นลึกอีกแล้วนะครับ โอ้โหรอบนี้เขาไม่ให้ไงเพื่อน
今も古の記憶を鮮明に覚えてる。
ต้องรอหลอดอีกตัวไหมเนี่ยทรงนี้ เหมือนจะขึ้นบ้านง่ายนะแต่ก็ยังจบไม่ได้นะครับ ฟิกเกอร์เราใกล้มาแล้วนะ และไทเกียวเปิดเลยครับ อุ้ยโดนเด้งสอง เอาซาเวียได้ไหมซาเวียคือยืนอย่างลึกนะครับ แล้วเขาตายสามคีบเข้าบ้านอย่างนี้ตีป้อมครับ โอ้โหคีบหมดเยนเจอร์ตุยด้วย
この年の女の子はみんな可愛い服が大好きみたいね。
โดนคอครับ สวยแล้วคาโตจบให้นะต้องบอกเมื่อกี้คาโตน่าจะเพิ่ง passive นะครับทุบป้อมเอานะปิดเกมได้เร็วอย่างนี้ถือว่าดีแล้วนะครับเพราะว่าไม่ปล่อยโอกาสให้เขาได้เล่นต่อนะถ้าเขาได้เล่นต่อมี item เยอะๆอย่างเงี้ยเราก็สู้ลำบากนะครับเพราะเขามีซีซีเยอะนะครับแล้วก็มีตัวเปิด fight ด้วยนะซึ่งถ้าเขาได้เปิดจังหวะดีๆแล้วมี item กันเนี่ยเราก็ใช่ว่าจะไหวนะครับตอนนี้ค่าหกนะครับตายหนึ่งแล้วก็ assist เก้านะ ทำ damage ไป สามหมื่นแปดพัน นะครับตีป้อมไป เก้าพันเจ็ดร้อย นะแทงไป เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็เข้าร่วม fight สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.